สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ เอมิกาเศรษฐศิริรัตน์ค่ะ อายุ 14 ปี GI 0822 ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้เห็นเพื่อนๆ หลายๆ คนก็รู้สึกว่าเก่งมากๆ ทุกคนเลยค่ะ กลัวไหม กลัวแต่ว่าหนูก็สู้ได้ค่ะ <laughs> ถ้าถามว่าจุดแข็งของหนูคืออะไร คิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ค่ะ แล้วก็ รอยยิ้ม แล้วก็inner เวลาอยู่บนเวทีหรือแบบ on stage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลงานที่ผ่านมาเหรอคะ ก็มีเดินแบบถ่ายโฆษณาบ้างค่ะ ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆค่ะ คอนเสิร์ตพี่อะตอม ค่ะ จากสิ่งที่หนูได้ฝึกแล้วก็ได้ซ้อมได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ หนูก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
I don't like you like you like your girlfriend ที่ยืนข้างเธอคนที่เคยเป็น my boyfriend ก็ไม่เห็นเข้ากันเท่าไรไม่รู้เธอรักไปได้ไงไม่ make sense
ผมชอบท่านี้มากผมพยายามฝึกทำใน TikTok เฮ้อ ต้องชมว่าน้องเลือกเพลงดีมากเลือกท่อนดีด้วยเพราะว่าเป็นท่อนที่น้องไปเต้นแล้วก็ยังอยู่กับเพลงได้ในท่อนที่ร้องก็เป็นท่อนที่ร้องที่เล่นเสียง character เสียงเหมาะกับ เอมมี่
น่ารักมากนะคะมีเสน่ห์มากๆนะคะเอมมี่แล้วก็คือหนูทำได้ดีมากทั้งสองอย่างทั้งร้องทั้งเต้นนะคะพี่ไม่รู้จะติยังไงคือมันคือดีมันคือดีมากนะคะแล้วก็มีเสน่ห์นะคะสมวัยหนู
รอบนี้คือต้องบอกว่าเป็นคนแรกเลย มันเป็นโชว์ที่ลงตัวไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะพี่ก็ว่าหนูสดใสเป็นโชว์ที่ดีพี่ดูแล้วพี่อารมณ์ดีแค่นั้นก็เพียงพอครับ
ครับผม
สิ่งที่เราซ้อมมาแล้วก็อะไรมาตอนแรกแบบกังวลว่าถ้าได้แค่10วิทำไงอะไรเงี้ยพอได้40วิมันเหมือนปล่อยทุกอย่างที่เตรียมมาแบบออกไปให้เขาเห็นหมดเลย
พอรู้ว่าตัวเองได้โชว์เป็นคนสุดท้ายก็คือกดดันมากๆ หนูไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงถึงจะให้ตัวเองได้แสดงโชว์ทั้งหมด 40 วิ คือง่ายๆ คือกลัวปล่อยของไม่หมดค่ะ ก็เลยแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้สะกดสายตากรรมการ อย่างน้อยตัวหนูไม่เด่น เสื้อกั๊กหนูต้องเด่นค่ะ
สวัสดีค่ะสิริพักชาเวกามาที่ I0142 เพลงค่ะ เพลงเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เพราะคุณพ่อจะชอบร้องเพลงและเล่นกีตาร์ให้ฟัง บางครั้งก็ร้องเพลงบนรถเวลาเดินทาง ก็เลยรู้สึกชอบเพราะว่าสนุกที่ได้ร้องเพลงกับครอบครัวนั่นเองค่ะ ความฝันสูงสุดของเพลงนี่ก็คือการที่ได้เป็นศิลปินค่ะ และในครั้งนี้นะคะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบมาในรอบออดิชั่นเนี่ย เพลงตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน แต่พอได้รับโจทย์มาว่าเขาให้แสดงแค่10วิ เพลงคือแบบแสดงอะไรดี Oh my god งั้นเต้นดีไหมนะ ไม่อะงั้นแสดงอะพี่ชาลีอย่าจากชาลีไป โอ้ยอย่าเลย เล่นดนตรี ไม่ work แฮะ แสดงอะไรดีนะ <gasps> Oh my god ลืมไปได้ไง ร้องเพลงนี่แหละงานถนัดของเรา
ในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์พูดถึงเรื่องวิธีคิดหน่อยฮะ วิธีการทำยูทูบเบอร์ว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จมีคนติดตามมากถึง 700,000 คนขนาดนี้ครับ
อย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ เพราะว่าเวลาการที่เราจะทำอะไรออกมาแล้วเนี่ย การที่เราใส่ความเป็นตัวเองออกไปอ่ะทำให้เขาจดจำเราในภาพนั้น แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เรามีชื่อใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เวลาที่เรามีชื่อใช่ค่ะ คนก็จะจดจำเราในภาพนั้น แล้วเวลาที่เราไปออกสื่อเนี่ยเราก็จะเป็นตัวของตัวเองได้ดีค่ะ และอย่างที่สำคัญเลยก็นั่นก็คือไม่ท้อค่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องมีใจรักกับมันค่ะ
ครับ
เราถึงจะทำมันออกมาได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ เอ้ย
ยอด
น่ารักมากค่ะ
และ 10 วินาทีนี้เป็นของเพลงครับ
ได้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อ้าวไม่เกิดอาการคันความสุขมันหายไปกลางคันไม่ว่าจะกลางคืนหรือตอนสายๆของวันจันทร์คันมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้ปวดไม่ได้จักกะจีถ้าคันตุจักกะแรเอาสารส้มเอามายัดขยี้ก็เอามาใส่กันจิกเอาให้มันตรงจุดให้หลังพี่เป็นแผนที่ต้องใช้ไอ้ลงมุดต่อกันอุตลุดเหมือนกับลิงอุลังอุตังเก่ากันจังพุทธังและธัมมังและสังฆังสาธุค่ะหลวงพี่
โอ้โห น่ารักมากค่ะเพลงคือเพลงมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนนะคะมีเอกลักษณ์พูดง่ายๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพอแรปแล้วเนี่ยสไตล์หนูออกเลยคือไม่ใช่แค่ร้องแรปอย่างเดียวแต่คือมันไปหมดทั้งตัวเลยมันชัดเจน พี่ชอบมีเสน่ห์มากๆนะคะเพลง
ขอบคุณค่ะ
คือเพลงมีความเป็นศิลปินอยู่สูง แล้วก็ เรื่องวิธีการคิดการทำโชว์อะไรเงี้ยเนี่ยนั่นคือวิธีการคิดแบบศิลปินเลยในตัวเสียงร้องเพลงก็ มีมาตรฐานที่ดีถ้ามันจะปรับปรุงนิดๆหน่อยๆคือวิธีการ ออกเสียง การอ้าปากไม่ตรงสระไม่ตรงคำบางอันมันก็ทำให้คำที่ออกมามันไม่ชัดมันไม่คมมันไม่ได้สื่อสาร แต่ถ้าเราอยากให้มันสื่อสารก็จำเป็นที่ต้องพูดให้มันคมชัด นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้โห ความน่ารักของน้องๆทั้ง 5 คนทำเอากรรมการคำนวณคะแนนกันยกใหญ่ แต่น้องคนใดจะทะลุด่าน Audition ด่านแรกนี้ไปได้บ้าง ไปลุ้นด้วยกันได้เลยครับ
คนที่แบบคิดว่าเข้ารอบแน่ๆคือพี่เพลง เพราะว่าเขามีเสน่ห์แล้วก็ความเป็นตัวเองของเขามันแบบมัน ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเขาเลยค่ะ
และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ36คนสุดท้าย เป็นคนแรกคือ น้องเพลงครับ ผ่านไปแล้ว1คนนะครับและ คนที่2ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คือ เสียงดังๆมาเลยครับให้เอมี่ครับ และคนที่3ของกลุ่มนี้ครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ได้แก่น้อง ไอรีนครับ เทยเทยและเคสนะครับ1ใน2คนนี้ครับ จะมีเพียงคนเดียวครับ ที่ได้ก้าวผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไป และคนคนนั้น คือ ดีใจด้วยนะครับเฮ้ยครับ
และในสุด Paradise ก็ได้สมาชิกเพิ่มไปอีก 4 สาว 4 สไตล์ เพ่ยเพ่ยสาวหมวยสายแดนซ์ไอรีนสาวสวยสายมั่นที่เด่นทั้งเต้นและร้อง เอมมี่ที่เต้นดีร้องก็โดน และเพลงสาวเท่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งร้องและแรป เอาล่ะครับคุณผู้ชม Paradise เครื่องติดแล้วครับเราไปเดินหน้าหาสาวน้อยมากความสามารถเข้าค่าย Paradise กันต่อเลยครับกับสาวน้อยน่ารักทั้ง 5 คนนี้
10 วินาทีเป็นของแพมมี่ครับ
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮ่าฮ่าฮัลโหลสติกเกอร์อันโตโตส่งมาชวนแชทตลอดวันน่ะเธอ มันก็ดี มันก็โอ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตายแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 
โอเค
ขออนุญาตถามว่าแพมมี่เรียนยิมนาสติกลีลาไหมคะ
เรียนค่ะ
อ๋อ โอเค มันเห็นได้ชัดแล้วหนูก็เอามาใช้ได้ดีนะคะเอามา เรียกว่าเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดเด่นในการเต้นของหนูนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่โต้งเหน่งครับและน้องคนต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเกรซครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกรซค่ะ นางสาวนิปสรสิริสันเพชร อายุ 16 ปี ตอนนี้ที่บ้านอยู่ประมาณ 4 คนค่ะ มีหนู มีแม่ แล้วก็มียาย แล้วก็มีน้องค่ะ รวมๆทั้งหมดคุณแม่เป็นคนดูแลทั้งหมดค่ะ ค่ะด้วยความที่หนูเป็นคนที่ชอบเต้นชอบร้องอยู่แล้ว ก็เลยปรึกษากับแม่หาคอร์สเรียนจนได้ไปเจอโครงการ To Be Number One ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เรียนฟรี ตอนนั้นคือดีใจมากที่สมัครเข้าไปได้ แล้วก็รู้สึกดีค่ะที่ได้แบ่งเบาภาระแม่ ซึ่งด้วยความที่คุณแม่ไม่มีรถนะคะ ก็เลยต้องนั่งรถจากโรงเรียนมาซ้อมที่ศูนย์เยาวชนของกลุ่มค่ะ ส่วนขากลับนะคะ คุณแม่ก็จะมารับเกสเป็นประจำทุกวันค่ะ คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางด้วยค่ะ
เราเห็นลูกเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักเขาอยากเป็นไอดอลอะไรเงี้ยความเหนื่อยอ่ะมันก็เลย รู้สึกไม่เหนื่อยรู้สึกภูมิใจ เพราะว่า ถ้าเราเหนื่อย ลูกเราอ่ะซ้อมแล้วก็ เดินทางไกลเงี้ยมันจะเหนื่อยกว่า เราแค่ให้คนมารับเงี้ย
หนูรู้สึกดีใจมากๆที่มีแม่คอย support เกดอยู่สม่ำเสมอสิ่งที่หนูทำได้ก็คือหนูตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกฝนในการเต้นตั้งใจเรียนเพื่อให้เกรดออกมาให้มันแบบให้มันดี เพราะว่าแม่จะรู้สึกว่าภูมิใจ เกดก็มั่นใจนะคะว่าความพยายามของเกดอะไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ และหนูก็จะพิสูจน์ให้ทุกคนดูค่ะ
อยู่ก็เลยอยาก
ความฝันของเด็กหญิงคนนี้จะดับลงหรือไม่ ช่วงหน้ามาซับน้ำตา และส่งกำลังใจเชียร์พวกเธอพร้อมกัน ห้ามพลาด